ราย สุดท้ายชื่อ
นายณัฐวัฒน์พลพลพันธ์ครับ
ณัฐวัฒน์ครับ
อ่าปัญหาคืออะไรจ๊ะ
สุขภาพร่างกายครับ
สุขภาพมีอะไรบ้างที่เป็นปัญหา
ก็จะมีเรื่องของปอดครับ เป็นไข้หวัดลงปอด
ไข้หวัดลงปอด
ครับ
ความดัน
ความดันสูง
ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ครับ ใช่ครับ เพิ่งเป็นได้สักประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
การงานการเงินติดขัด
ครับผม
มีเรื่องเด็กไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเรื่องเด็กเลย ท่านเทวดากรรมอะไรกรรมใหม่กรรมเก่าวิบากกรรมอดีตชาติอย่างไรขอได้โปรด แสดงข้อมูลชี้แจงด้วยเถิด
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
ดังๆเธอ
ณัฐวัฒน์ ภัทรพลพันธ์ครับ
มีอาการเจ็บป่วยในกายใช่ไหมหนา
ใช่ครับ
แล้ว
ทรมานใช่ไหมครับ
ครับผม มันลงปอดครับ เขาจะทำอะไรละหนึ่ง
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา กรรมในอดีตชาตินั่นแหละครับ ส่งผลหนาให้เสวยกรรมในชาตินี้แล
ครับ
ด้วยเหตุผล
ด้วยเหตุผลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เพราะมนุษย์นั่นแหละหนอ เบียดเบียนสัตว์เช่นกันแหละพอ นี่แหละหนอโลกถึงตามมาทันที
ปาณาติบาตในอดีตชาติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เบียดเบียนกันมากเลยนั่นแหละหนา จึงเป็นโรคร้ายในตัวแหละครา เพราะมนุษย์หนาเบียดเบียนสัตว์เอ๋ย
ครับ
ข้าเห็นเป็นเขาฆ่าปลามากมายล้น เอาปลาทนขึ้นมาบกใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ปลาก็ทรมานปอดบวมกัน เพราะขาดอากาศนั้นใช่ไหมท่านแล
อืม
หายใจพะงาบพะงาบเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ครับ
ชาตินี้ได้ทำบ้างหรือเปล่า
ชาตินี้ไม่ได้ทำเลยครับ มีแต่ปล่อยปลาครับผม
ไม่ได้ทำเลยเรื่องปลาไม่ได้ฆ่าสัตว์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาทำเป็นอาชีพเลยท่านเอ๋ย
อ๋อ
จับปลาเลยขายเลยนั่นแหละหนา เห็นเป็นมากมายติดอวนแหแหละครา
อืม
มากมายหนาแหละท่านแลเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
แสดงว่าไปตกนรกมาแล้วหรือยังเนี่ย
ใช่แล้วแหละท่านหนาก็เสวยกรรมไปเถิดครา
อืม
ไม่นานหนาหลายชาติเดี๋ยวหมดเอง
เอางี้
อืม
คงรอหลายชาติไม่ได้ถ้ามีเวลามีความสามารถมีกำลังจะบวชเลยหรือเปล่า
บวชได้เลยครับ
พร้อมที่จะจ่ายไปเลยจะได้ยุติกันไปเสียที
ได้ยุติกันครับ
อยากยุติใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
อยากยุติแล้ว
ต้องทำบุญรักษาศีลนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าค่ะ
ครับ ได้ครับ
หกสิบวันหนาแหละท่านแล
ได้ครับ
พร้อมใช่ไหมพร้อมเมื่อไหร่
ครับ พร้อมเดือนธันวาครับ
ธันวาคมนี้พร้อมเลย
ถ้าอย่างนี้ท่านเอ๋ย บายสีเลยขอขมาต่อสรรพสัตว์หนา ว่าจะไม่เข็นฆ่ากันอีกครา จะลดราฆ่าฟันไม่ทำแล
ครับ
ขอขมาด้วยบายสีต่อสรรพสัตว์ที่เคยฆ่ามาทุกภพทุกชาติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย รวมกันให้หมดเลยแหละหนา จะได้ไม่มีเวรกรรมติดตัวครา โรคภัยหนาจะได้ไม่มาเยือน
อ่าและต้องการอะไรอีก
ครับ
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ย
สองชุดขาว
สังฆทานหนึ่งชุดใหญ่แหละหนา มีผักมีผักด้วยนั่นแหละครา ปล่อยสัตว์หนาให้เป็นร้อยตัว
ปล่อยสัตว์อีกร้อยได้ไม่ได้
หนังสือสวดมนต์สองเล่มท่าน
ได้ครับ
หนังสือสวดมนต์สองเล่ม
เอ๋ย
ครับผม
อ้าว ธันวาเริ่มเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าสาธุ
ช่วงนี้ท่านเอ๋ย ถ้ายังไม่มาบวชเลยหนา มันใส่บาตรกรวดน้ำหน่อยละครา
ครับ
ชีวิตหนาจะได้ดีขึ้นหน่อยแล
จะได้แข็งแรงขึ้นโลกมันจะได้ไม่ลุกลาม
ครับ
ตามนี้ให้มันยับยั้งไปใส่บาตรทุกวันแล้วกัน
ได้ครับ
ตามนี้อ่าขอบคุณท่านเทวดาเมตตาสรรพสัตว์โลกมนุษย์และดวงวิญญาณบัดนี้ถึงการอันยุติในวันนี้แล้วขอให้เทวดาน้อยใหญ่มีบารมีสูงส่งมีบุญมี <coughs> ได้ประสบแต่สิ่งอันประเสริฐขอเทวดาจงเจริญทุกพระองค์ด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ย กล่าวลาเลยก่อนหนา ถึงการต้องอำลา จากลาท่านก่อนแล จากไปก่อนนะท่าน ไปกันนั้นไม่ลาลับหรอกหนา ไปแล้วจะกลับมาใหม่ครา วันนี้หนาลาท่านไปก่อนเอ๋ย
เทวดาทุกพระองค์จงเจริญ เรียบร้อย